มีทหารไว้ทำไม <laughs> 24 ถึงวันที่ 28 เนี่ย ฝึกมาทั้งชีวิต รับราชการมาจนจะ น้องๆบางคนบอกว่าผมรับราชการมาจนจะเกษียณแล้ว เป็นจ่าแล้วเนี่ย เพิ่งได้รบวันนี้แหละ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดการรบกันเมื่อไหร่ ผมก็บอกเป็นคำถามที่น้อยใจมากนะ เป็นคำพูดที่ทำให้ทหารน้อยใจจริงๆ แม่ทัพก็น้อยใจ ได้แต่เสียใจ ไปบ่นกับต้นเสา ไปตอบโต้เขาก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นไม่รู้ใครพูดคำนี้ทำอะไรกันวะแต่ละวัน โอ้ยมึงก็พูดให้กูน้อยใจอีกแล้ว ก็ฝึกไง ส่วนหนึ่งก็ไปช่วยชาวบ้านไง ไฟไหม้ น้ำท่วมที่เชียงรายตัวนี้ไปแล้ว ทหารช่างไปแล้ว ไฟไหม้เขาใหญ่ แม่ทัพก็ต้องนั่งฮอขึ้นไปไปดูยามสงบ เราก็ช่วยพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยแม่ทัพจะโดนทุกเรื่องทำไงก็ได้ให้ประเทศชาติพัฒนาช่วยกัน